ขั้นตอนการปิดโครงการวิจัยในระบบ DRMS ไปที่ระบบ DRMS นะครับ แล้วก็เลือกนักวิจัย ก็ให้กรอก username password ที่ได้จากระบบเช่นเดิมนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับ ให้ไปที่โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ เลือกจัดการโครงการ เลือกปีงบประมาณนะครับ เลือกแหล่งทุนที่เป็นทุนสำหรับสนับสนุนการวิจัยสำหรับนักศึกษานะครับ ทุนสนับสนุนการวิจัยสำหรับนักศึกษา ระดับปริญญาตรี ภาคปกติ สองห้าหกสี่ นะครับ จากนั้นให้คลิกที่ดำเนินการครับ ให้ทุกคนนะครับ กดที่ปุ่มดินสอของแผนการดำเนินงานที่เหลือหลังจากที่เรารายงานความก้าวหน้าไปนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกเดือนที่ดำเนินการจริงนะครับ ใส่ร้อยละปริมาณงานต่อโครงการนะครับ ในช่องแรกแล้วก็ใส่ร้อยละความสำเร็จในช่องที่สองถัดมานั่นเองนะครับ ก็ให้ทำให้กดปุ่มดินสอเพื่อแก้ไขแผนการดำเนินงานนะครับ ในทุกกิจกรรมจนครบทุกกิจกรรมที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้คลิกที่ส่งรายงานนะครับ เลือกงวดงานเป็นงวดที่สามนะครับ แล้วก็ให้ใส่งบประมาณที่ใช้ไปนะครับ ใส่ร้อยละความก้าวหน้านะครับ ของการปิดเล่มรายงานครั้งนี้นะครับผม จากนั้นก็ให้แนบเอกสารโดยเป็นการแนบรายงานฉบับสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เลือกประเภทเอกสารเป็นรายงานฉบับสมบูรณ์ครับ จากนั้นกดส่งรายงานเลยครับ เมื่อกดส่งรายงานแล้วก็ให้พิมพ์รายงานนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานส่งที่สถาบันวิจัยและพัฒนาครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูโครงการวิจัยเสร็จสิ้นนะครับ เลือกผลการวิจัย เลือกปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ นะครับ แล้วก็เลือกชื่อทุนเป็นทุนสนับสนุนการวิจัยสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีภาคปกติ สองห้าหกสี่ ครับ กดค้นหานะครับ ก็จะปรากฏข้อเสนอโครงการวิจัยที่เราได้ดำเนินการส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ในคอลัมน์ผลการวิจัยให้กดเลือกนะครับ แล้วก็ให้ใส่ผลผลิตหรือ output นะครับ ที่ได้จากการวิจัยนะครับ ใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลการเผยแพร่งานวิจัยนะครับ ซึ่งเป็นการเผยแพร่งานวิจัยที่เกิดจากโครงการวิจัยที่เราได้รับทุนสนับสนุนไปนะครับผม โดยให้กรอกข้อมูลให้ละเอียดนะครับ ตามข้อมูลที่เรามีนะครับ พร้อมทั้งแนบเอกสาร หลักฐานการเผยแพร่งานวิจัยด้วยนะครับ แล้วกดบันทึกข้อมูลครับ จากนั้นนะครับ ถ้ามีข้อมูลทรัพย์สินทางปัญญา หรือข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ให้กรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วกดบันทึกข้อมูล กดค้นหาข้อเสนอโครงการวิจัยอีกครั้งครับ ในช่องเปิดเผยข้อมูลให้คลิกที่เลือกครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนใส่ข้อมูลบทคัดย่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ เลือก การเปิดเผยนะครับ หรือไม่เปิดเผยข้อมูลโครงการวิจัยนะครับ โดยสามารถที่จะเลือกเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ได้นะครับ จากนั้นให้เลือกบันทึกข้อมูลครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการปิดข้อเสนอโครงการวิจัยครับผม